ໄປເບິ່ງຄວາມຫຼໍ່ ແຕ່ຖ້ານັ້ນບໍ່ຫາຍ ຖ້ານັ້ນບໍ່ຫາຍ.
ຫງາຍທ້ອງຕົ້ມລົງໄປເລີຍ <laughs> ຍັງ ບໍ່ແມ່ນລົດຕິດອີກແລ້ວບໍ່? ລົດຄືງ່ວຍຂັບມາຫຼາຍວ່າ ຫຼືວ່າລາວຢ້ານ ລາວໄປຕະກີ້ນີ້ເດ້ ລາວຍ້ອນກັບມາເດ້ ລາວວ່າທາງບໍ່ດີ ລາວຈັ່ງບໍ່ໄປເດ້. ລາວເຫັນທາງລາວເລີຍບໍ່ ລາວຢ້ານ ລາວຊິເຂົ້າໄປ. ໂອ້ ຄືວ່າປ່າ โอ้โห เนี่ยรถมอไซค์คันนี้เข้าไปไม่ได้ เพราะไม่คุ้มแน่เลย โอ้ ขายเสื้อผ้าเด็กน้อย
ໂອ້ ເກືອບຕົວຈະເອົາລົດເຂົ້າມາ.
แล้วเละแน่นอนเลยล่ะ เขาเปลี่ยนเส้นทางแล่นใหม่เด้ เนี่ย หลุมเลย มันดีๆ ดีๆ ว่า โอ้ ตรงนี้เปลี่ยนเส้นทางวิ่งใหม่นะ เพราะวันนั้นวิ่งเลนกลางนะ แต่ทีนี้รถหกล้อน้ำติด ก็เลยมาวิ่งเส้นทางด้านซ้าย แต่ก็อันตรายนะครับ ถ้าเอารถยนต์เข้ามาเนี่ย ผมตัดสินใจถูกแล้วที่ไม่ได้เอารถยนต์เข้ามา เพราะว่าถ้าเอารถยนต์เข้ามาน่าจะติด กลัวฮะ ถ้าเกิดว่ามันลื่นลงข้างนะ โอ้โห นอนกินข้าวลิงอยู่นี่แน่นอนเลย หรือไม่งั้นก็ต้องเสียเงินอีกนะฮะ วันนั้นก็เสียไปแล้ว 100,000 กีบ เนี่ย ตรงเนี้ยน่ากลัวมากเลยนะ
ມາໄດ້ຢູ່ລົດໃຫຍ່ທາງນີ້ ເພາະວ່າເຂົາປ່ຽນ ມັນໄປ
เอ๊ะ มันสิลื่นไปนำเลย
ໄປບໍ່ໄດ້
ติดเก่าเลย นี่รอยรถใหญ่ รอยรถใหญ่มานะ ไม่ใช่เป็นรถยนต์ รถหกล้อวะเนี่ย ใช่เป็นปิกอัพ ใช่เป็นรถปิกอัพนะครับ เป็นรอยเละ เพราะว่าล้อซ้าย มีล้อซ้าย มีล้อเดียว ผู้โดยสาร พนักงาน บขล. ขับรถคันนี้ ขับรถนิ่มกว่าคันที่มารับตอนแรก คันนี้นิ่มนะ
ສຽງດັງ ເລັບກະດັງ ຕົກໃສ່ກັນ.